สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เปิดจากตี กังเก่าดำนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับว่านมหาเมฆหรือว่าขมิ้นดำนะครับ มีสรรพคุณมากมายนะครับ ชื่อว่าขมิ้นดำหรือว่านมหาเมฆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ กับผม เรามาตึงกันเลยนะครับที่ ปลูกขมิ้นดำไว้นะครับหรือว่าว่านมหาเมฆนะครับ ว่านมหาเมฆหรือขมิ้นดำนะครับมันจะอยู่ ใกล้กับหมาว่านนะครับใกล้กับหมาว่าน ใกล้กับ <coughs> ว่านหมาปราบแต่ว่านหมาปราบแดงแต่ ขมิ้นดำหรือว่านหมาเบกนะครับจะอยู่ใกล้กับหมาว่านหมากที่สุดนะครับ มันจะแตกต่างที่เนื้อของแหงของวัวอย่างเดียวนะครับ เพราะว่านหมาเบกนะครับหรือว่าขมิ้นดำนะครับจะมีเทป ตรงกลางนี้ดำประกายประปรายนะครับ ล่างใบจะโอเคนะครับแต่จะมีครอบ คือว่านหมาเบกหรือว่าขมิ้นดำนี่นะครับมันจะอยู่ใกล้กับ ปายาว่านมากๆใกล้ครึ่งจนจะเต็บจะเหยียกกันไม่ออกเลยนะครับหมาว่านกับหมา ว่านหมาเบกหรือว่าขมิ้นดำนี้นะครับ ตอนนี้ที่ให้ท่านผู้ชมชมอยู่นะครับคือ ว่านหมาเบกหรือว่าขมิ้นดำ ว่านหมาเบกหรือว่าขมิ้นดำนะครับ คือเป็นสมุนไพร จงควรอนุรักษ์นะครับ เคลูไปใกล้เจ็บได้ยางไม่ว่ากรดได้ย้อน ตัวอืดตองเฟือนะครับโรคกระเพาะอาหารเรื้อรังหรือว่ามะเร็งลำไส้นะครับ ใช้ว่านหมาเบกหรือว่าขมิ้นดำเนี่ยครับเป็นองค์ประกอบ หรือกินสดว่านเป็นแว่นๆนี่ก็ได้ครับ เนื้อ ว่านเป็นแว่นๆมากินสดก็ได้นะครับหรือถ้าใครทานสดไม่ได้ก็ไปบดโป้งตำเป็นแคปซูลนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ว่านหมาเบกหรือว่าขมิ้นดำนะครับ เนื้อในปอหักออกมาแล้วนะครับมันจะออก ที่ รอบๆออกที่ชมพูอ่อน แล้วก็ ม่วงดำตรงกลางนะครับม่วงดำๆนะครับ ถ้าว่าดินอุดมสมบูรณ์นะครับ ถ้าพื้นที่ดินสมบูรณ์ไม่มีสารเคมีเลยนะครับมันจะโชว์ในเนื้อพี่รอบจะโชว์ออกชมพูอ่อนๆนะครับ เล่ปอรูแล้วก็ครับมาตรงกลางจะเป็นวงกลม ดำออกม่วงๆนี่คือว่านหมาเบกและขมิ้นดำที่ไม่มีสารตกค้างในดินเลยแต่ถ้าว่ามีสารตกค้างในดินนะครับจะไม่โชว์ที่ชมพูจะมีขาวๆออกดำๆตรงกลางนะครับ แต่ว่าพวกนี้มันจะไม่ชอบสารเคมีถ้าสารเคมีเกินไปมันจะตายนะครับการเก็บเกี่ยวว่านขมิ้นดำหรือว่า ว่านหมาเบกนี่นะครับ ต้องเก็บเกี่ยวให้ครบควบอย่างไรคือเมื่อตอนเนี้ยมันเป็นพืชรวมลูกเมื่อตอนมันแห้งตอนมันถึงกำหนดวาระตอนเกตอนเองตายเหมือนขมิ้นแล้วนะครับ วัวของว่านขมิ้นดำเนี่ยหรือว่าว่านหมาเบกเนี่ยมันจะให้สรรพคุณทางยาสูงมากนะครับจะมีตาด ตาด สรรพคุณสารอาหารต่างๆเกี่ยวกับตัวยาจะมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือการปลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะเองปลูกกันง่ายพันธุ์นะครับ แต่พอครบ8 เดือน 10 เดือนขึ้นนะครับตอนเริ่มเกตเต็มทีแล้วก็มันจะตายมันตั้งแห่งไม่อยู่แล้วแล้วก็แตกไม่ขึ้นหลังมันจะไม่ใช่ไปไหนแต่ว่าการเก็บมาทำยานะครับเป็นช่วงระยะเวลาในการเก็บนะครับแต่ว่าเก็บมาทำยาให้ได้สรรพคุณมากที่สุดปลดจากการอาการมากที่สุดนะครับการเก็บว่านมหาเมฆหรือว่าขมิ้นดำนี้นะครับต้องเก็บในช่วงเดียวตอนมันตายแล้วนะครับตอนแห้งแล้ว มันจึงให้สรรพคุณมากในช่วงนั้นนะครับเพราะมันจะท่วมในตาเปลือต้องการสร้างแน่นะครับครับวันนี้ญาติพี่น้องมาพบกันนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ แต่ว่าพี่น้องสังเกตดีนะขมิ้นดำหรือว่าว่านมหาเมฆเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับป่ายาว่านมากที่สุดนะครับมากๆเลยแต่ว่านป่ายาว่านนะครับเส้นกลางนี่จะไม่ ที่ดำเดือดมู่เนี่ยจะไม่กระจายหมากเป็นนี่เรียกว่าเป็นกีดเล็กๆน้อยๆไม่มีเลยแต่พื้นที่ลำต้นป่ายาว่านนะครับจะใกล้กันเลยมันจะใกล้กันมากนะครับพวกนี้จะอยู่ใกล้กันตามมาเราลงได้แต่ว่า สรรพคุณก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่านี่สำหรับพวกหมายเลขคลิปนี้คือคลิปกล้องว่านมหาเมฆหรือว่า ขมิ้นดำนะครับ ขมิ้นดำ โอเคนะครับ พี่น้องการปลูกก็ปลูกตามปกติให้พี่น้องติดตามชมในคลิปต่อๆไปนะครับมีว่านอีกมากมายให้พี่น้องได้ศึกษาสมุนไพรมากมายนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับ ผมก็ยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสำหรับที่ติดตามชมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อให้กำลังใจ ได้ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ